นิทรรศการพิเศษเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมศิลปากรได้จัดนิทรรศการพิเศษเรื่องอาโรคยปณิธาน ซึ่งในหลายส่วนของนิทรรศการนี้มีการกล่าวถึงความเชื่อเรื่องผีห่า ผีที่มีฤทธิ์ทำให้เกิดโรคระบาดอย่างร้ายแรง เช่นอหิวาตกโรค กาฬโรค ไข้ทรพิษ และฝีดาษ เป็นเหตุให้มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ในอดีตที่มนุษย์ยังขาดสมมติฐานถึงที่มาของความเจ็บป่วยไข้ ก็มีความเชื่อว่าโรคภัยต่างๆเหล่านี้เกิดจากการกระทำของสิ่งที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภูตผีปีศาจ ซึ่งสามารถทำให้มนุษย์เจ็บป่วยไข้ การเกิดโรคระบาดที่มีผู้ป่วยไข้ไม่เลือกหน้า ก็เชื่อว่าผีมาจากต่างถิ่นทำให้เกิดโรค คนโบราณเชื่อว่าผีห่ามาทางน้ำหรือเกี่ยวข้องกับน้ำ และจะมาเป็นฤดูเป็นหน้า ถ้าฤดูไหนผีห่ามาเวลาดึกจะได้ยินเสียงร้องของพวกผีห่า คล้ายกับเสียงร้องของพวกฝีพายเรือหลวงที่ร้องพร้อมๆกันว่าเย่เย่ทั้งนี้ความเชื่อเรื่องผีห่ามีข้อมูลความจริงอยู่ เพราะว่าเชื้อโรคเช่นอหิวาตกโรคมักมีอยู่ในน้ำและก็อยู่ใน อาหารที่สกปรก ซึ่งติดต่อกันได้จากทางน้ำเช่นเดียวกัน ซึ่งในพระตำรับแผนฝีดาษตำราการแพทย์แผนไทยที่ได้ใช้ในการรักษาโรคฝีดาษซึ่งจัดในนิทรรศการครั้งนี้ได้ระบุถึงเจ้าผีห่าอมนุษย์ที่กระทำให้เกิดโรคฝีดาษในแต่ละเดือนตั้งแต่เดือนอ้ายจนครบทั้ง สิบสอง เดือนสำหรับการป้องกันผีห่าผีร้ายที่มากระทำให้เกิดโรคระบาดนั้นคนไทยมีความเชื่อว่าเครื่องรางหรือวัตถุบางอย่างที่ผ่านการกระทำพิธีกรรมจะมีอานุภาพป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาก่อให้เกิดโรคภัยได้ พระยาอนุมานราชธนยงเสถียรโกเศศได้เล่าไว้ในหนังสือเรื่องผีสางเทวดาว่าการป้องกันผีห่าคนโบราณจะใช้หม้อตาลเขียนปูนแดงเป็นที่ก้นหม้อเป็นรูปกากบาทและวงกลมเล็กๆสองวงสมมุติว่าเป็นตาเรียกว่าตราขุนพลโดยจะสวมหม้อตาลนี้บนปลายไม้ปักไว้ที่หน้าบ้านหรือทางขึ้นบันไดเรือนโดยโดยหันก้นหม้อเนี่ยออกทางหน้าบ้านเพื่อให้เห็นได้อย่างเด่นชัดเชื่อกันว่าตราขุนพลนี้จะมีอัมพารานุภาพในการป้องกันผีห่าไม่ให้มารบกวนเพราะว่าตราขุนพลเนี่ยจะเป็นตราของนายผีของยักษ์ซึ่งคุ้มครองบ้านนี้อยู่ทำให้ผีไม่กล้าเข้ามา นอกจากการใช้เครื่องรางป้องกันผีห่าแล้ว ยังปรากฏหลักฐานในบันทึกของหมอเฮาส์มิชชันนารีเป็นแพทย์หลวงประจำราชสำนักสยามในรัชกาลที่สอง ซึ่งอยู่ในกรุงเทพเมื่อมีการเกิดอหิวาตกโรคระบาดในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กล่าวว่าชาวสยามทั่วไปเชื่อว่าอหิวาตกโรคเกิดจากกองทัพของผีร้ายจะมาเอาชีวิตของผู้คนไปเป็นทาสรับใช้ ชาวกรุงเทพในสมัยนั้นได้เซ่นไหว้โดยการใช้กระบะหยวกกล้วยจัดเครื่องเซ่นอาหารหมากพลูแล้วก็ตุ๊กตาปั้นจากดินเหนียวเป็นรูปผู้ชายรูปผู้หญิงบรรจุเอาไว้ในถาดและนำไปวางไว้ที่ใต้ต้นไม้หรือว่าทางถนนหรือว่าลอยน้ำไปเพื่อให้ผีนำตุ๊กตาเหล่านี้ไปแทนตนเอง สำหรับท่านที่สนใจจะเข้าชม ข้อมูลเกี่ยวกับคติแล้วก็ความเชื่อเรื่องผีห่าสามารถชมได้ในนิทรรศการพิเศษ อาโรคยปณิธาน ณ พระที่นั่งสุมุขพิมาน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา จนถึงวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมศกนี้ครับ